คลี่อยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะเธอเห็นไหม
ฉันยังไม่เห็นขี้เลยอ่ะ แล้วเธอเห็นขี้หรือเปล่า
ไม่ฉันยังไม่เห็นกิ้งแต่เช้าแล้วนะ นี่พวกเธอเรามาแล้ว ดูสิ มีอะไรมาให้ดู
อะไรเหรอคลี่
นี่คือใบ ประกาศรับสมัครการประกวด The Star
ฮะ The Star
ใช่แล้ว
เออคืออะไรอ่ะ เออ แล้ว The Star คืออะไร
ก็การประกวด The Star นะจ๊ะ ก็คือคนที่ประกวด The Star นะ แล้วชนะจะได้เป็นนักร้อง แล้วก็จะได้เล่นคอนเสิร์ตให้กับทุกคนได้ดู เธอรู้ไหมมันเป็นความใฝ่ฝันของฉันเลยนะ เพราะว่าฉันน่ะอยากจะเป็นดาว ฉันจะเป็นดาว ฉันจะเป็นดาว
อย่างเธอเนี่ยนะ จะไปบินดาว ทางนี้
ไม่รู้จักเจียม body หน้าอย่างเธอเนี่ยนะจะไปเป็นดาว
ทำไมต้องมาดูถูกกันด้วยอ่ะ
หรือไม่จริง
ใช่
จนก็จน
ใช่
แต่งตัวก็บ้านนอก
ใช่
เสียงก็งั้นงั้น
ใช่
มันจะมากเกินไปแล้วนะ คนทุกคนมีความฝัน ฉันฝันที่อยากจะเป็นนักร้อง และฉันก็ต้องทำให้ได้
เชิญไปนั่งฝันกลางคืนเถอะ
อย่าไปฟังพวกน้ำเต้าปูปลาพวกนั้นเลยนะคลี่ เธอจงไปตามทำความฝันของเธอ ทำความฝันของเธอให้สำเร็จ และทำความฝันของเธอให้เป็นจริง เราสองคนจะเป็นกำลังใจให้นะบัวคลี่
ขอบใจพวกเธอบ้างนะ
ตอนนี้เราขอไปขี้ก่อนนะ บ๊ายบาย
ไปกรุงเทพดีกว่าเรา ไปตามความฝันของตัวเอง เนี่ยเหรอกรุงเทพทำไมมันยิ่งใหญ่อลังการขนาดเนี้ย ดูสิ มีแต่ตึกรามบ้านช่อง ไม่เห็นมีต้นไม้เหมือนที่ท้องนาบ้านเราเลยอ่ะ ว่าแต่สตูดิโอประกวดเดอะสตอไปทางไหนอ่ะ
คันโจไม่รู้เป็นอะไร เป็นขี้กากสังคังหรืออย่างไร เอาสิมามาทาก็ไม่หาย เอ๊ะคนอะไรสกปรกแต่หน้าตาดี สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่เดอะมอลล์บางแคที่นี่นะครับ แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเดอะสตอร์ระเบิดหอขอเป็นดาว วันนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ กับการประกวด ห้า คนสุดท้ายที่จะค้นหาดาวเด่นของเราหนึ่งเดียวเท่านั้นในประเทศไทยของเรานะครับ ซึ่งนะครับทางบ้านนะครับเราเปิดโหวตให้เลยสำหรับท่านใดที่ต้องการมาช่วยกันโหวตนะครับ สามารถทำวิธีง่ายๆนะครับ หยิบมือถือของท่านกรุณาเปิดเครื่องก่อนโหวตด้วยนะครับ แล้วกดไปที่ดอกจันตามด้วยพวงหรีดแล้วประชุมเพลิงได้เลย อันแน่ล้อเล่นนะครับผม เล่นเองหัวเราะเองครับผม วิธีง่ายๆครับยังไม่ถึงเวลาออกมาเลยครับผม วิธีง่ายๆครับ วิธีโหวตจริงๆเลยนะครับเอาหยิบกระดาษมาหนึ่งแผ่นนะครับฉีกเป็นเล็กๆ เขียนด้วยหมายเลขตั้งแต่ เอส ที หนึ่ง ถึง เอส ที ห้า จะโหวตหมายเลขไหนนะครับ แล้วพับใส่นกพิราบนะครับ แล้วส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมวิ่งขึ้นตามหน้าจอนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ สามารถที่จะโหวตได้นะครับ และที่สำคัญครับสำหรับน้องๆปีหน้าที่อยากจะมาสมัคร โครงการ เดอะสตอร์ระเบิดหอขอเป็นดาวของเรา กรุณาตรวจสอบเงาหน้าและสารร่างของตัวเองด้วยนะครับ ว่าเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ที่สำคัญครับรายการเราเป็นรายการใหญ่แน่นอนครับ คณะกรรมการทั้งสามท่านของเรา ต้องบอกว่าผ่านการศึกหลายเวทีมากนะครับผม ก่อนที่เราจะเชิญมาได้นี่ต้องใช้น้ำหลายขวดเลยทีเดียวกว่าจะกรอกให้ขึ้นมาจากรูได้นะครับ แน่นอนครับท่านแรกครับผม เป็นต้องบอกว่าฝีปากกล้ามากนับหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกรรมการเท่าไหร่น่าจะไปอยู่สักสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าความสามารถอะไรนะครับ แน่นอนครับเป็นใครไปไม่ได้ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ กรรมการอาจารย์ดาวเทียมครับผม อลังการมากเชิญครับที่เลยครับ ไปแล้วหนึ่งท่านนะครับ ดูหน้าตาเอาเองนะครับ หน้าตากรรมการนะครับ คล้ายๆกรรมกรอยู่แถวๆบ้านนะครับ คนที่สองครับ คนนี้เธอมาพร้อมกับความสวยที่น่าสยดสยองเป็นอย่างมากนะครับผม กรรมการท่านนี้คงจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ๊มาครับผม ขอบคุณมากครับผมนึกว่าจะไม่มีซะแล้วนะครับผ่านไปอีกหนึ่งสองท่านแล้ว ดูหน้าตาเหมือนแม่บ้านเลยนะครับ อีกหนึ่งท่านครับอันนี้พบได้ พ่อแกอยู่ที่รายการชุมทางเสียงทองนะจ๊ะนะครับเป็นลูกอาจารย์เนาครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์เนา
ชุมทางเสียงทอง
เลิศหรูอลังการมากเหมือนกับโกเจ็ดเลยนะครับผม เอาล่ะครับผ่านไปกรรมการทั้งสามท่านของเรานะครับและผู้ประกวดทั้งห้าคนห้าทีมพร้อมอยู่แล้วนะครับกับทีมแรกเขาบอกว่าคนนี้สวยที่สุดสวยมากสวยเวอร์สวยอลังการสวยแบบ น่าจะไปไกลๆอ่ะสวยมากอ่ะพูดง่ายๆเป็นใครไปไม่ได้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ เอส ที หนึ่ง ครับผม ผู้ชมให้ความร่วมมือมากเลยนะครับ เธอย่างกรายมาพร้อมกับความสวยที่น่าสะพรึงกลัว ด้านหลังของเธอเหมือนอั้มพัชราภา ด้าน หน้าของเธอเหมือนแพนเค้กมาจากไหน ด้านขวาเหมือนต่ายอรไทยด้านมองใกล้ๆอุ้ยตายนี่หรือคน สัดส่วนเธอสามสิบ สามสิบ สามสิบ สิบตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และอีกหนึ่งท่านครับ เธอมาพร้อมกับความสวยที่น่าสยดสยองเป็นอย่างมาก
กราบสวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็มีเพลงมาประกวดด้วยนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ Let's go.
อลังการจริงๆ นอกจากความสวยที่แปลกหูแปลกตาแล้วท่าเต้นของเธอก็ยังแปลกหูแปลกตาเช่นเดียวกันนะครับแน่นอนครับคอมเมนต์ใจเจเจอของเราทั้งสามท่านพร้อมอยู่แล้วนะครับ ขอเชิญคอมเมนต์เจเจอครับผม
ฟังแล้วขนลุกเลยทีเดียว
ประทับใจเหรอคะ
น่าสยดสยองมากกว่า อยากทราบว่าท่าเต้น อยากทราบว่าท่าเต้นไปก๊อปมาจากละครลิงหรือไง
ประมาณนั้น
ดังนั้นกรรมการขอ สรุปแว่ ไปไปไปลงไป
เดี๋ยวเชิญกลับหลุมสักเล็กน้อยนะครับผม ผ่านไปความสวยที่แบบ หน้า แบบว่าคนทีมนี้มาแบบสวยแบบไทยๆ นะครับทีมนี้มาแบบสวยแบบไทยๆ เอส ที สอง เขาบอกว่าสวยแบบเซ็กซี่ ดูว่าเธอจะเซ็กซี่ขนาดไหนจะซี่ขนาดไหนครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ เอส ที สอง ครับผม
สวัสดีค่ะ โอ้ย คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันเพียงคันอยู่ข้างใน คันหูที่ไรคนลุกทุกที
บอกแล้วเธอมาพร้อมกับความเร่าร้อนนะครับ
ค่ะ
แน่นอนแน่นอนแบบโอ้อลังการมากเซ็กซี่มากที่สุดในโลกเลยเห็นมาแล้วนะครับ
เมื่อยอ่ะ ซูมยังไงวะ โอ้ย
อ่าก่อนอื่น
ขอนั่งก่อนแอน
มาอย่างนี้ก็ต้องรู้จักชื่อชื่อเสียงเรียงนามของเธอก่อนต้องก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับผม
กราบสวัสดีค่ะ อ๋อ หนูชื่อแจนะคะแถวบ้านเรียกแจคันจังค่ะ
อ๋ออันนี้ชื่ออะไรนะแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะคันจังอุ้ยของจองกับโจคันจูเลยอะ อ่ะนอกจากที่วันนี้หนูมีอะไรคันคันคันอะไรนะเมื่อกี้คันอะไรนะคันหูใช่ไหม เออร้องดีๆนะคันหูนะมาโชว์แล้วหนูมีอะไรมาโชว์อีกจ๊ะ
หนูมีบทเพลงหนึ่งนะคะ อยากให้ได้ฟังกันทุกคนเลยค่ะ อ๋อเพลงชื่อเพลงว่าสาววารินนะคะ เต็มตัวรับฟังนะคะ สาววารินเอานี้ต้องกินน้ำตา
พอพอเถอะลูกพอพอเถอะ
เออ หนูแจ๊คครับ อยากทราบว่าหนูเก็บกดมาจากไหนหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อ ต้องขอโทษนะคะมันเป็นให้การแสดงค่ะ หนูเป็นคนเรียบร้อยค่ะตัวจริงอะค่ะ
อาจ้ะ กรรมการก็ขอยุติการคอมเมนต์ เอส ที สอง ไว้แค่นี้นะจ๊ะ
ผ่านไปครับคอนวอยครับคอนวอย กรุณาเอาเช็ดชู่มาให้กรรมการและพิธีกรด้วยนะครับ กำเดาเริ่มไหลแล้วนะครับผม ตื่นเต้นกับท่าคันหูของเธอนะครับ คันมากนะครับผมอยากไปเกาให้จังเลยนะครับ ผ่านไปสองทีมและทีมที่สามของเรานะครับเมื่อกี้พบกับสาวสวยสาวเซ็กซี่ ทีมที่สามของเราเป็นหนุ่มสุภาพบุรุษครับคนนี้เกิดมาเพื่อจะฆ่ามาริโอ เพื่อจะมาแย่งชิงณเดชน์ไปดูว่าเขาจะหล่อสักแค่ไหนขอเสียงปรบมือกับ เอส ที สาม ครับผม
ออกเดินจากบ้านสู่เมืองฟ้าสู่เมืองเทวาเมืองบางกอก สวัสดีครับผมมาจากบ้านนอกครับรีบมากขอแต่งตัวก่อน
เชิญตามสบายเรา จะแต่งตัวก็แต่งโลด ดูแล้วเหมือนกับไอ้พวกไอ้หิวถุงปุ๋ยขางวัดนั่นไหม มาประกวดอยากหูกรรมการให้ผ่านได้ไหมยังไงเว้ย
โอ้ออกอย่างจริงเว้ย สวัสดีครับ ผมชื่อบักหำณลำจักลา อ่าวันนี้ผมจะมาร้องเพลงนะฟังฟังกันอ่าขอเสียงตบมือหน่อยครับ ฉัน เป็นหนุ่มจักรลา เจอเขียดสะพาดเห็นแล้วอยากทำต้มยำเจอหอยเจอรี่ตัวใหญ่ปันนี่อยากกินเสียจังไปไป ที่บ้านฉันสุขสันต์ที่จักรลา
พอแล้ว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 
โอ้คุณพิธีกรครับนี่ยังไม่ได้พูดถึงกบเขียดหมูแล้วอย่างอื่นเลยนะครับ
ไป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 หาจับ ขี้ตำปาดอยู่ที่จักราชของแกไป
ผมพูดอย่างนี้ได้ไงครับผมไปก่อนเลยครับ
ไปไป no comment ครับ no comment คนนี้ ผ่านไปสามท่าน แบบสวยเซ็กซี่และน่าสะพรึงกลัว ทีมที่สี่เขาบอกว่า มาแบบยกโหล หนุ่มหล่อมาแบบเป็นกวนเลยทีเดียวอย่าช้าครับเราต้องไปสัมผัสและพบกันเองว่าจะหล่อขนาดไหนขอเสียงปรบมือต้อนรับ เอส ที ซี ครับผม
ระวัง ระวัง หยุด ว่า ทั้งหมดตึงตามสบาย
ทำหน้าคืนไหม พอดี พวกเราทุกคนเป็นวงบอยแบนด์นะครับ สไตล์ เคป๊อป นะ วันนี้จะมาเต้นให้ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ดูนะครับ เชิญ ดูได้เลยนะครับ Music นี่แค่ title นะครับยังไม่ถึงเอาจริงเนี่ยมาฟังเอาจริงกันดีกว่าอ่าท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมรู้จัก Nobody กันหรือเปล่าครับ อ่าครับวันนี้ครับเรามา วง ลืมบอกชื่อวงไปนะครับพวกเราอ่ะเป็นคู่แข่งของวง Chaotic เลยนะครับชื่อว่าวง Artistic นะ อ่านี่นี่ไม่ใช่นะครับนี่ไม่ใช่ <laughs> เราจะมาร้อง cover ใหม่นะครับจาก Nobody เป็น No Money ซึ่งแปลว่าไม่มีตังค์อ่ะ พวกเราพร้อมแล้วครับ อยากกินแตงโมแต่เงินในเป๋ามันไม่อยู่ อยากกินแตงโมแต่เงินในเป๋ามันไม่อยู่ น่าจะซื้อมาสักโลจะซื้ออีกสักโลแต่ว่า no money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  กูไอ้นั่นเดอยากกินไอ้นั่นเดแต่เงินไม่มีดอกเดไม่ไม่ซื้อเขาดอกเดหิวแท้ๆเดแต่เงินไม่มีดอกเดจะทำยังไงล่ะกูกินอะไรล่ะที่นี่กู พอที่เห็นรถแตงโมขับมา แค่ซื้อรถซื้อมันชุดชนะ อยากกินจริงๆแตงโมแต่ว่าเงินไม่มีดอกนะจะทำยังไงดีทำยังไงดีเฮ้ยอยากกินแตงโมแต่เงินในเป๋ามันไม่อยู่ อยากกินแตงโมแต่เงินในเป๋ามันไม่อยู่ น่าจะซื้อมาสักโลจะซื้อเองสักโลแต่ว่า no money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  โย อ้าวคุณตามคุณตามเอา ยาว อ้าวหัวหน้าตุ้งหน่อยแล้วหัวหน้าตุ้ง อ้าวโย อ่ะผมขออายแค่นี้แล้วกันครับขอกลับก่อนแล้วครับ
กลับไปไหนเอ่ยกรรมการยังไม่ commentator เลยอ่ะ เชิญด้านหน้าก่อนเชิญหน้าด้านก่อนเร็วครับ อุ้ยเขาแม่กรรมการ commentator ด้วยอย่าบอกว่าไม่มีในบทนะครับตรงนี้เอาเล่นซะผมงงเลยนะครับผม ผ่านไปสี่ทีมครับ เมื่อกี้นะครับได้โชว์อะไรงึกงึกงักงักนะครับ และ เอส ที สุดท้าย วันนี้เธอมาพร้อมกับความฝันอันยิ่งใหญ่ ถึงแม้ว่าความฝันของเธอจะไม่ได้เข้ากับหน้าตาเธอเลยสักนิดหนึ่งนะครับ แต่เธอก็มีความฝันนะครับ เธอจะมาคว้าดาวไปวันนี้เธอจะคว้าดาวได้หรือไม่ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ เอส ที ห้า ครับ ท่านผู้ชมให้ความร่วมมือมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อบัวคลี่ค่ะ มาจากบ้านนอกค่ะ
หนูไม่ต้องบอกก็รู้ค่ะสารหน้าหนูบอกอย่างนั้นจ้ะ
แรงค่ะ
เชิญจ้ะ
หนูจะมาร้องเพลงนักร้องบ้านนอกนะคะ เชิญทุกท่านรับชมรับฟังค่ะ เมื่อสุริยนต์ยังสนธยา หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจัง ป่านชะนีคงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา
โอ้โห